วันนี้พบกับพวกเราพี่หนู
พี่นกยูง
กับช่วง เอส.Tech ออนทัวร์ EP 4
วันนี้พวกเราจะพาน้องๆไปทัวร์สาขาไหนกันคะพี่หนู
วันนี้เอาใจสายซิ่งค่ะกับสาขาช่างยนต์
เป็นสาวบอบบางแบบน้องจะเรียนสาขาช่างยนต์ได้เหรอคะ
เรียนได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเลยค่ะน้องนกยูง
ว้าวงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ น้องพี่ขอไปด้วยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าหนูจะมาเรียนสาขาช่างยนต์นะคะหนูต้องเรียนอะไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อครับสาขาช่างยนต์ของเราก็นักเรียนที่เข้ามาปวช.1ก็จะศึกษา
งั้นแบบเรียนสาขาช่างอะค่ะสามารถทำงานได้หลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ครับจบออกไปแล้วสามารถทำงานได้ก็มีตัวอย่างของนักศึกษาคนนี้นะครับจะไปลูก นี่ก็เป็นนักเรียนที่ ศึกษาของทวิภาคีของเราอยู่นะครับ
ค่ะ
จบไปก็คงจะเปิดเป็นร้านส้มได้ครับผม
เก่งมากครับครับ อาจารย์คะหนูอยากสมัครเรียนที่นี่แล้วค่ะ
ครับนั่นก็พาเพื่อนมาสมัครที่นี่เยอะๆนะครับ
สายซิ่งมาสมัครเรียนกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับพี่หนู
พี่นกยูง
ในช่วง เอส.Tech ออนทัวร์ อยากให้พี่ๆพาไปทัวร์สาขาไหนอีก น้องๆ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย